ปวดเข่าหัวเข่าเสื่อมครับประมาณข้อเข่าเสื่อมแล้วคือเวลานั่ง นั่งราบไม่ได้
กระดูกทับเส้นปลายประสาทหลังนะ ต้องผ่านะเต็มร้อยไหมคะหนูก็ถามหมอก็บอกว่า ห้าสิบห้าสิบ นอนติดเตียงเจ็ดแปดเดือนถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติ แม่ทานสารอาหารตัวนี้กินยังไม่ถึงเดือนเลยก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาขยับได้อะไรได้
คุณแม่เนี่ยจะมีอาการกระดูกทับเส้นที่ไม่ไม่ค่อยเหมือนเคสอื่นคือเราไม่ปวด
เออแต่
เราไม่ปวดขาเลยแต่เราชาใช่ไหมครับ
ไม่ปวด ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระชาเนี่ย
ไปจับเส้นหมอนวดเขาจะบอกว่าเป็นสลักเพชรจมขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลยอาการหนักถึงขนาดนั้นอ่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีอาการปวดเอวปวดสะโพกร้าวลงขาปวดต้นคอปวดสะบักไหล่ร้าวไปแขนชาปลายมืออันนี้คือสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทอยู่
นอนติดเตียงเจ็ดแปดเดือนถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติ แม่ทานสารอาหารตัวนี้กินยังไม่ถึงเดือนเลยก็เริ่มมีพัฒนาการขึ้นมาขยับได้อะไรได้ ว่า
ปกติแล้วคือขาสองข้างเนี้ยบวมทั้งสองข้างที่พี่หนิงบอก แล้วก็ยกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้
อืมปกติถ้านั่งแบบนี้คือ ได้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวนอนแล้ว
อ่าแป๊บเดียวนี้ประมาณกี่นาทีพี่หนิง
สิบกว่านาที
สิบกว่านาที
สิบกว่านาทีใช่ไหมคุณแม่
สิบกว่านาที
อืม ที่มันนั่งไม่ได้มันเป็นเพราะว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
เจ็บก้น
เจ็บก้นมาก
เจ็บก้น
เจ็บเจ็บไปหมด
เจ็บหลัง
อืม
ปวดหลังนั่งนานเนี่ยเจ็บไปหมดนะ
เนี่ยเนี่ย
ครับคุณแม่เนี่ยจะมีอาการกระดูกทับเส้นที่ไม่ไม่ค่อยเหมือนเคสอื่นคือเราไม่ปวด
เออแต่
เราไม่ปวดขาเลยแต่เราชาใช่ไหมครับ
ไม่ปวด ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระชาเนี่ย
อื
มันชา
ม ครับตอนแรกขาสองข้างนี้คือยกไม่ได้
ไม่ได้
ต้องตอนนี้ยกได้ไหมครับคุณแม่
พอยกได้หน่อยหน่อย
พอยกได้หน่อยๆแล้ว
อ่า
คือเมื่อก่อนแบบยังไงคุณแม่มันนอนทั้งวันเลยเหรอฮะ
<coughs> นอน
อยากจะนอนนิ่ง
อยากจะ
อยากจะ
ไม่
นอน
นอนไม่อยากลุก
ไม่เอาอะไรเลยเลยไม่อยากทำอะไร
ไม่อยากทำอะ
ให้เรียกให้กินข้าวไม่อยากกินเลยอยากจะนอน
มันเป็นยังไง มันเบื่อเหรอแม่
มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
เออ แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าลุกขึ้นมาได้ถึงขนาดไปทำกับข้าวเลยเหรอ
มันหงุดหงิด
ไป
ไป
อยากกินอะไรเขาก็ไปทำ
ไปทำกินเอง
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าค่อนชั่วหน่อย
ก็ยังชั่วหน่อย เหมือนมันมีความหวังมากขึ้น
ดีใจดีใจ เออ
มันมีความหวังมากขึ้นนะคุณแม่นะ
ใจก็นึกว่าต้องเดินได้
อืมคุณแม่เป็นคนมีกำลังใจดีมาก
ใจคิดว่าเดินได้
ขอให้คุณแม่เดินเดินแข็งแรงเร็วๆ
เดินได้เดินได้แน่แน่สาธุเดินได้แน่แน่
ใช่ครับ
เนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการ ขึ้นมาขยับได้อะไรได้ลุกนั่ง
ในยี่สิบหกวันถ้าพูดถึงก็คือยี่สิบหกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็แบบเนี้ยจะให้เขามาดูจากเมื่อก่อนคือนอนอย่างเดียวเลยแน่นิ่งเป็นเหมือนแบบ
เป็ดปัก
ขอนไม้อ่ะ
อื
จากมาจนจนมาเท่าทุกวันเนี้ย พัฒนาการแค่ไหน กินยังไม่ถึงถึงเท่าไหร่เอง ยังไม่ถึงเดือนเลย
ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับพี่หนิงเป็นกำลังใจให้
เมื่อก่อนนี่คือปวดเข่าหัวเข่าเสื่อมอะครับ ประมาณข้อเข่าเสื่อมแล้วคือเวลานั่ง นั่งราบไม่ได้
นั่งราบไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็งอขา
พับเพียบได้ไหมคะนั่งพับเพียบก็ไม่ได้ใช่ไหม
นั่งพับเพียบก็ไม่ได้
โอ้
เพราะว่าเวลาลุกขึ้นมามันจะทำให้เสียดเข่ามาก
อืมแล้วเวลาเดินเนี่ยถึงขั้นเดินโยกเยกแล้วหรือยังคะ
ใช่บางทีเดินอ่ะ เวลาเดิน นานๆบางทีมันจะมีเข่าเรียกเข่าลั่น
เขาลั่นอ๋อมีแล้ว
พอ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 มันลั่นปุ๊บเนี่ย เราเหมือนเราเหมือนไฟช็อตอ่ะ
อืมแล้วบะ
เหมือนจะนั่งลงไปเลย
เขาเรียกเหมือนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนึกออกว่าพอเวลาเราเป็นหนักๆอะค่ะเราสาม
ใช่ใช่ครับ มันกระตุกอ่ะเหมือนมันกระตุกแบบนั้น
เหมือนเราทรงตัวไม่อยู่เราก็สามารถ
ล้มได้เลยใช่ใช่
ล้มได้เลยนะคะถือว่าอันตรายมากแล้วบางเป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
ประมาณสองปีสามปีได้
สองปีสามปีนะคะแล้วบางรักษาแบบไหนอยู่คะเมื่อก่อน
ใช่ใช่ ตอนนั้นก็คือเอ่อใช้ไปโรงพยาบาล
ทานยา
หาหมอใช่ครับหาหมอแล้วก็
อ๋อ
ก็กินยามาตลอดอ่ะ เป็นปีอ่ะ มันก็ไม่หาย
อืม หลังจากนั้นนะคะบางก็ได้มาเจอสารสกัดเฉพาะทางเป็นสองกระปุกนี้นะคะบางทานยังไงแล้วการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ เอ่อทานไปชุดแรกเลยกระปุกเลย
ชุดแรกก็คือคู่นี้เลยเนาะบางเนาะเป็นยังไงบ้างอาการ
ใช่ครับก็ เอ่อเดือนแรกก็คือมันก็ดีขึ้น
ดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกเลย
ไม่มีอาใช่ ไม่มีอาการของการเจ็บเข่าเลย
โอ้แล้วเดินไกลได้ไหมคะเดินไกลดีขึ้นไหม
ใช่ มันตั้งแต่เดือน ชุดแรก เดินไกลก็เดินได้ไกลขึ้นมากขึ้น
เมื่อก่อนบางยืนแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมยืนแบบนี้
ไม่เดินยืนนานๆไม่ได้เลย
โอ้แต่ตอนนี้ยืนได้แล้วนะคะ
มัน ก็ใช่ครับ แล้ว
แล้วบางเป็นยังไงบ้างบางทานไปกี่ชุดแล้วคะถึงแบบตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยนะ สี่ชุดได้แล้วได้เข้าชุดได้สี่แล้วอ่ะ
สี่ชุด เอออาการเป็นยังไงบ้างบางอ่ะว่าเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสำหรับบาง
ตอนตอน ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีไม่มีอาการของการเจ็บเข่าไม่มีแล้ว เดินไกลได้เยอะขึ้น
ว้าว
สามารถวิ่งได้แล้ว
วิ่งได้แล้วทุกคน
เพราะว่าไอตอนที่เป็นเข่าเสื่อมตอนนั้นน่ะแรกๆอ่ะหมอห้ามวิ่งเลยนะ
โอ้
ให้เดินใช้เดินเอาจะออกกำลังอะเวลาเราทำกายภาพอ่ะ
อืม
มันจะใช้เดินเอาเขาบอกไม่ให้วิ่ง ไม่งั้นก็ปั่นจักรยานได้แต่ถ้าวิ่งอ่ะไม่ได้เลย
แต่ตอนนี้ โอ้ ตอนนี้นะคะทุกคนบางวิ่งได้แล้วนะคะทานไปเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นเนาะก็ประมาณสี่เดือนเนาะบางเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
ถ้าโดยรวมนี้เบาเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะบาง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์สี่เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แล้วแต่ว่า ใช่
มันมันจะช่วยเข้าไปช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นประสาทให้มันดีขึ้นกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่าเออมันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะพี่กินมาหลายตัวแล้วนะรักษามาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยพี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกันกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่าเออมันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ก็บอกว่าเออเนี่ยแม่แม่กินตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะลูกบอกว่าแม่แม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า
วันนี้สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนคือหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทเกิดจาก กระดูกอ่อนที่มันยุบตัวลงมากดทับเส้นประสาทไขสันหลังเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะฟื้นฟูอย่างแรกคือเราต้องฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่อซึ่งสารอาหารตัวนี้ต้องเป็นสารอาหารชนิดพิเศษสารอาหารเฉพาะทางนั่นก็คือโปรตีโอไกลแคนซึ่งโปรตีโอไกลแคนนะครับจะเป็นตัวที่เข้าไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอนดอยตินคอนดอยตินคือตัวกระตุ้นให้เกิดการสร้างกระดูกอ่อนเพราะฉะนั้นมันต้องใช้สารอาหารแบบนี้นะครับมันถึงจะสามารถฟื้นฟูได้และต้องใช้ระยะเวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป็นอย่างต่ำที่จะสามารถทำให้กระดูกอ่อนเราสามารถฟื้นฟูขึ้นมาทดแทนตัวที่มันเสื่อมสภาพไปอันนี้คืออย่างแรกอย่างที่สองครับเราต้องฟื้นฟูตัวเส้นประสาทซึ่งอาการที่บอกว่าปวดร้าวตามแขนชาปลายมือปวดร้าวตามขาชาปลายเท้าอันนี้คือสัญญาณที่บอกว่าเส้นประสาทคุณกำลังเสียหายอยู่ถ้าปล่อยไว้คุณจะเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงจึงจำเป็นจะต้องใช้การฟื้นฟูตัวเส้นประสาทร่วมด้วยนะครับต้องทำสองอย่าง
ชื่อบุ๋มค่ะ เป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่อยู่ตลาดบางประกอบขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ คือแรกๆเลยคือปวดหลังอะค่ะ ปวดหลังก็คิดว่าเออเรายกของหนักเนาะเราขายของเรายกของหนักอะไรประมาณเนี้ยช่วงที่มันเป็นหนักๆคือพี่นอนหงายอะพี่ขยับตัวไม่ได้ ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลย อาการหนักถึงขนาดนั้นอะก็ทรมานพี่ก็ทนมาหายากินมาเรื่อย ไปหาหมอ หมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแก้กล้ามเนื้ออักเสบอะไรประมาณนี้ค่ะมากิน แต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ แล้วก็ไปจับเส้น หมอนวดเขาจะบอกว่าเป็นสลักเพชรจม จนพี่มาเล่น เฟซแล้วก็เห็นพี่ก็ทักไปโทรไป มีน้องเจ้าหน้าที่เขาก็เลยถามอาการมา น้องเขาก็เลยเออถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดชุดนี้ให้นะ มันมันจะช่วยเข้าไปช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อน แล้วก็เส้นประสาทให้มันดีขึ้น กังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอก แต่ว่าเออ มันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ทานไปสามวันแรก มันปวดมาก พอเลยจากสามวันไปวันที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดไป รู้สึกว่ามันเบาค่ะ เบาจากที่ขาพี่ก็บอกว่าเออเนี่ยแม่แม่กินยาตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะ ลูกบอกว่าแม่แม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า
คือแบบว่าไม่เชื่อเพราะว่าไปหาหมอก็คือแบบว่าไม่ดีขึ้นพาเขาไปนวดจับเส้นก็ไม่ดีขึ้นแล้วแบบพอมากินอาหารเสริมตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาดีขึ้นมากจริงๆก็เลยแบบอาหารเสริมมามันกินแบบไปแป๊บเดียวก็แบบขนาดนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินไปได้จนจะหมดชุดเดือนหนึ่งอะค่ะ ก็เลยบอกว่า สั่งมาให้แม่อีกชุดหนึ่งแล้วกัน กินต่อเลย เพราะว่าแม่รู้แล้วว่าแม่หาย
เออก็คือแบบโชคดีจริงๆที่แบบว่ามาเจอตัวนี้ทำให้เขาแบบอาการดีขึ้นจากที่แบบป่วยมาแบบหลายปีมากๆแล้วอะค่ะซึ่งแบบว่าเราก็เห็นกับตาตัวเองอะว่าเขาดีขึ้นจริงๆอะค่ะก็เลยแบบเออเชื่อค่ะ
พี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกัน ยานะเพราะยาอย่างอื่นน่ะมันจะมีเช้ากลางวันเย็นกินทุกเวลา แต่อันเนี้ยกินวันละมื้อยูโปรเฟกตัวหนึ่งแล้วก็ยูนิออยตัวหนึ่งกินอย่างละเม็ดก่อนนอนแค่นั้นเอง มื้อเดียวจบไปเลย
พอเจอตัวนี้ก็คือแบบว่า ก็ดีที่เขาดีขึ้นก็อยากให้เขาแบบดีแบบอย่างเงี้ยไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากฝากว่าถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะอย่าชะล่าใจใครไปหาคุณหมอแล้วรักษาด้วยตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้น อยากแนะนำตัวนี้ค่ะก็อยากอยากส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะอยากเปิดใจให้เข้ามาลองแล้วจากที่คุณทรมานคุณคิดว่าคุณจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วอ่ะมันจะเหมือนกับกับพี่บุ๋มอะค่ะคือพี่บุ๋มไม่ได้คิดเลยว่าพี่บุ๋มจะกลับมาปกติได้ คือตอนนี้คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคือจริงๆพี่คิดว่าถ้าพี่ได้มีเวลาพักนะพี่คิดว่าพี่น่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันดีขึ้นจนจนเราแทบจะลืมไปแล้วอ่ะว่ามันความปวดมันเป็นยังไงอ่ะ
และสารอาหารที่ผมพูดถึงนะครับก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับโดยตัวแรกนะครับตัวกระปุกสีม่วงตัวนี้นะครับจะเป็นโปรตีโอไกลแคนที่ผมบอกนะตัวนี้ให้ทานวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนต่อเนื่องเก้าสิบวันอาการคุณจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือนแรกเดือนที่สองก็จะดีขึ้นตามลำดับจนถึงเดือนที่สามคุณจะสามารถกลับมาเป็นปกติได้ส่วนตัวนี้นะครับกระปุกสีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นฟื้นฟูเส้นประสาทให้คืนตัวตัวนี้เป็นสารสื่อนำประสาทชนิดพิเศษนะครับที่ได้ trademark นะครับเรื่องของการดูดซึมดีเยี่ยมจากประเทศแคนาดาตัวนี้เราได้เหรียญทองต้องบอกว่าสารอาหารสองตัวนี้นะครับนอกจากได้งานวิจัยแล้วมีอย.ทุกอย่างถูกต้องหมดและเป็นของแท้นะครับเราจะมี คิว อาร์ Code อยู่บริเวณนี้เพจไหนที่บอกว่าขูด คิว อาร์ Code ออกแล้วเป็นของแท้ไม่มีของแท้ที่เป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคุณอยากได้ของแท้ทักเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับและสำหรับท่านที่เห็นคลิปวันนี้นะครับคุณจะได้ราคาพิเศษนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นเลยชุดนี้นะครับรับประทานได้หนึ่งเดือนนะครับให้ทานต่อเนื่องเลยนะปกติราคาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้ครับลดทันที หนึ่งพัน บาทครับเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทถ้าวันนี้เราได้สารอาหารชนิดพิเศษทานแล้วรู้เรื่องเห็นผลจริงนะครับแล้ววันหนึ่งคุณมีโอกาสกลับมาเป็นปกติได้เราดูแลตัวเองได้ไหมครับโดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายซ้ำซ้อนไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอย่างที่ผมบอกค่าใช้จ่ายอะเวลาที่เราไปซื้อ สี่ร้อย ลองดูก่อน ห้าร้อย ลองดูก่อนลองหลายๆครั้งก็ สี่ห้าพัน ได้เหมือนกันอาจจะแพงกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำไปนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่คุณดูแลกับเราแล้วเราจะมีการติดตามอาการทุกๆสิบห้าวันทุกๆสามสิบวันนะครับสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนะครับพิมพ์คำว่ารับโปรโมชั่นใต้โพสต์นี้เลยหรือ inbox ทักเข้ามาหาแอดมินเราได้เลยนะครับ